สวัสดีครับผมตั้มวิถีบ้านๆพากินพาเที่ยวนะครับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับฝนตกนะครับ ชุ่มฉ่ำนะครับ ไปทั้งสวนเลยนะครับ ก็เดี๋ยว วันนี้นะครับ ผมก็จะ มาปลูกกล้วยนะครับ ปลูกกล้วยสัก 3-4 ต้นก็พอนะครับ ปลูกไม่เยอะนะครับ เพราะว่า หน่อที่ สมบูรณ์เท่านั้นนะครับ ที่ผมจะเอาปลูกนะครับ แล้วก็จะเอาไป เสริมนะครับ ไปเสริมหรือว่าไป ปลูกแทน ต้นที่ ตายนะครับ ก็ประมาณ 2-3 ต้นนะครับ แล้วก็ ขุดหลุมใหม่ไว้ก็ประมาณ 2 ต้นนะครับ เดี๋ยว เราไปดูกัน เดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะไปหาดูว่า หลุมไหนนะครับ ที่กล้วย ตาย หรือว่า ไม่สมบูรณ์นะครับ ก็มีประมาณไม่กี่หลุมหรอกนะครับ ก็จะไปหาก่อนนะครับ แล้วก็จะไปขุดหน่อกล้วยนะครับ ขุดหน่อกล้วยเสร็จแล้วก็จะมาปลูกนะครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะมีกี่หลุมนะครับ ก็คงจะไม่หลายหลุมหรอกนะครับผม ต้องมาดูทางนี้ นี่จะเป็นยุ้งข้าวนะครับ ดูก่อนนะครับ ว่าจะมีกี่หลุมนะครับ ที่ จะต้องได้ปลูกเสริมนะครับ ดูก่อน ก็มีหนึ่งหลุมแล้วนะครับ เห็นหนึ่งหลุมแล้วก็หลุมนี้นะครับ หลุมนี้หนึ่งหลุมนะครับ อันนี้ก็ น่าจะรอดอยู่นะครับต้นนี้น่าจะรอดอยู่โอ้ยฝนตกแรงขึ้นอีกแล้วนะครับ นี่กล้วยปลูกใหม่นะครับเนี่ย นี่ผมปลูกใหม่ ก็น่าจะประมาณ2หลุมนะครับ ที่ผมจะต้องเอามา ปลูกใหม่นะครับ นี่อีกหลุมหนึ่งนะครับ นี่อีกหลุมหนึ่ง แล้วก็หลุมที่ผมขุดไว้ก็ ประมาณ2หลุมนะครับ ก็เดี๋ยวไปเอาหน่อก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปเอาหน่อกล้วยดีกว่า เลือกคัดสรรหน่อดีๆนะครับสวยๆ คัดสรรหน่อดีๆสวยๆนะครับ บรรยากาศฝนตกนะครับวันนี้ นี่ครับปลูกเสร็จไปหลุมหนึ่งแล้วนะครับ ก็เหลืออีกประมาณอีก3หลุมนะครับ ก็เป็นหลุมขุดใหม่2หลุมก็เป็นหลุม แล้วก็หลุมที่เอามา ปลูก เสริมใหม่นะครับ2หลุมนะครับ โอเค เดี๋ยว ปลูกหลุมนี้ก่อน นี่นะครับ เราต้องเอา นี่นะครับตาอันนี้ออกก่อนนะครับเวลาปลูกกล้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ เขาออกหน่อนะครับ เพราะว่าถ้าเขาออกหน่อต้น แม่นะครับ จะเจริญเติบโตช้านะครับผม นะครับ เอาหน่อออกหมดแล้วนะครับ เอาตาที่เขาจะออกหน่อนะครับ ออกหมดแล้ว ก็ปลูกได้เลยนะครับ ไม่อะไรมากนะครับผม เอาออกครับ นี่ครับ อันนี้เอาไว้อย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ลงเลย นะครับหลุมก็ขุดประมาณ ฟุตหรือ2 ฟุตนะครับ ฟุตครึ่งก็ได้นะครับ ศอกครึ่ง ขุดลงไป ปลูกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ จะทำให้หลุมอยู่ในประมาณนี้นะครับ ก็ทำให้ หลุมให้มันแบบว่า น้ำ ขังได้นะครับ เดี๋ยวไปหลุมที่3กันนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน ครับ เราจะเอาหน่อออกนะครับนี่ เราเอาตา ที่จะออกหน่อออกนะครับ นี่เอาลงได้เลยนะครับผม โอเคครับ ก็ต้นที่ 3 ปลูกเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไปต่อต้นที่ 4 นะครับ เดี๋ยว ต้องหาหน่อกล้วยที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ มาปลูกนะครับ โอเคครับ ก็จะปลูกต้นนี้นะครับ เป็นต้นสุดท้ายนะครับ ก็ปลูกสี่ต้นพอ โอเคครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ทำเป็นหลุมไว้นะครับ เพื่อให้น้ำขังนะครับผม เสร็จแล้ว โอ้ หลายอย่าง หลายอย่างเลยครับ ขนไปทีเดียว นี่ครับ มะละกอนะครับ กำลังจะโตนะครับ เดี๋ยวก็จะได้ทำส้มตำกินโชว์ให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับ ปลูกไว้ติดๆกันสามต้นเลย ต้นนู้นก็ออกลูกแล้วนะครับ ต้นนี้ก็กำลังโตนะครับ ต้นนี้ผมคิดว่าจะไม่รอดแล้วนะครับ แต่ว่าเขาก็โตมาได้นะครับ ก็ดีมากๆ ฝนตกนะครับ หญ้าขึ้นเร็วมากนะครับ เดี๋ยวผมต้อง เดี๋ยวผมต้อง ดาหญ้าอีกนะครับหมดฝน ถ้าหมดฝนแล้วถ้าฝนหยุดตกแล้วนะครับ นี่ครับต้นมะเขือที่ผม ปลูกไว้นะครับ ก็ใส่ปุ๋ยฝังปุ๋ยนะครับฝังปุ๋ยไปวันก่อนนะครับ เดี๋ยวรอดูว่า จะงาม ขึ้นมาหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่งามก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ ก็ต้องปล่อยไปตาม ธรรมชาตินะครับปล่อยไปตามธรรมชาติ แต่เพี้ยเยอะมากๆนะครับเดี๋ยว ฝนไม่ตกเดี๋ยวจะ ฉีดเพี้ยนะครับ นี่ครับ โอ้ เปียกชุ่มฉ่ำไปหมดนะครับ นี่ราคาก็ เดี๋ยว ดินแห้งอะไรแห้งก็เดี๋ยวจะมาขุดอีกนะครับนี่ ก็เหลืออีกไม่กี่วันนะครับก็จะได้ ไปทำคลิปนะครับงานบุญบั้งไฟนะครับ ที่วัด แถวบ้านนะครับ ก็ อีกประมาณ 3-4 วันนะครับ โอ้ยถอนออกครับ ได้ครับปล่อยให้โตไม่ได้นะครับออกดอกแล้วแพร่พันธุ์เร็วมากนะครับ ผักขม นะครับ นี่เป็นมันนะครับมันญี่ปุ่น นะครับ มันหวานญี่ปุ่นนะครับ ปลูกไว้ เรื่องของเรื่องนะครับผมจะปลูกไว้คุมหญ้าด้วยนะครับ เพราะว่าเท่าที่เห็นนะครับผมปลูกไว้นะครับหญ้าจะขึ้นน้อยมากนะครับปลูกพวกมันพวกอะไรไว้นะครับ นะครับ ก็รอดูผลผลิตนะครับ นี่ นะครับผมได้หญ้าได้นิดเดียวนะครับ ก็ได้วันเดียวก็ว่าได้นะครับตรงนั้นครับ ได้มาถึงเสาสุดตรงนั้นนะครับ ได้นิดเดียว ก็เดี๋ยวถ้าฝนหยุดก็คงจะได้อีกนะครับเพราะว่า ถ้าไม่ได้หญ้าก็ หญ้าโตแล้วได้ยากนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นมัน หวานญี่ปุ่นนะครับ นี่ครับ ปลูกทิ้งๆไว้นะครับ ไม่ได้ดูแลอะไรมากนะครับ นี่ นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวดายหญ้าออกก็สะอาดละ นี่ครับ โอเคคลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ก็มาดูมะพร้าวนะครับ เพิ่งได้ผลผลิตปีนี้นะครับ มะพร้าวก็ติดไม่ค่อยเยอะนะครับ นะครับก็ออกทลายไปเรื่อยนะครับออกปลีออกอะไรไปเรื่อยครับ นี่ครับ อันนี้ก็คงจะติดหลายลูกอยู่นะครับทลายนี้ คงจะไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวล้างไม้ล้างมือเดี๋ยวก็ไปอาบน้ำนะครับแล้วก็ทำงานต่อนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับก็เป็นคลิป ปลูกกล้วยเล็กๆน้อยๆนะครับทำให้มาให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่าง เล็กๆน้อยๆนะครับใครจะทำตามก็ทำใครจะไม่ทำตามก็ไม่เป็นไรนะครับก็เป็นสูตรปลูกกล้วยที่ มีเปอร์เซ็นต์รอด เกือบ 100% นะครับก็ ไม่ใช่ว่าปลูกไว้แล้วทิ้งไว้นะครับปลูกแล้วเราต้องดูแลรักษานะครับให้น้ำ ให้ปุ๋ย นะครับก็ ถึงจะรอดนะครับเป็นองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับที่ทำให้กล้วยนะครับ รอดนะครับแบบเกือบ 100% นะครับ เพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนเก่านะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่ให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับคลิปต่อไปเจอกันใหม่ครับนี่ฝนหยุดแล้วนะครับ ก็ เสียงนกเสียงอะไรร้อง ให้ได้ยินนะครับ ฝนหยุดตกแล้วเดี๋ยวผมจะไปเอาไม้ ค้ำต้นกล้วยก่อนนะครับก็บ๊ายบายครับ